อุตสาหกรรม utility แน่นอน จะต้องเจอกับความท้าทายใหม่เช่นเดียวกันนะครับภูมิทัศน์ของโลกใหม่นะครับท่ามกลางบรรยากาศที่แวดล้อมเรื่องของ utility อยู่ มองว่าธุรกิจเบื้องหน้าเป็นยังไงบ้างครับพี่เชิญเลยครับ
คนเริ่มสนใจเรื่องทางเลือกพลังงานทางเลือก วันนี้มันไปโยงหลาย ๆ ปัจจัยในเรื่องที่เกิดขึ้น พลังงานทดแทนเนี่ยคนเริ่มติด solar roof เยอะขึ้น สิ่งที่มันสะท้อนกลับมันคืออะไร แผน PDP ประเทศไทยต้องปรับเปลี่ยน ถ้าไม่เข้าใจโครงสร้าง supply และ demand จะเปลี่ยนไป ไฟฟ้าผลิตมาแต่ปรากฏว่าชาวบ้านกลางวันเริ่มเอา utility ตัวเองเข้าไปใช้ ฉะนั้นระบบหลังบ้านเรื่อง Data Analytics Data Platform จะกลายเป็นปัจจัย ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น EV Infra เราพร้อมหรือยัง ผมว่าตัว Supply Chain เนี่ยเกิดผลกระทบหมด โดยเฉพาะผลกระทบล่าสุดเนี่ยตัวภาวะสงครามเนี่ยกลายเป็นผลกระทบ สิ่งที่ตามมาอีกประเด็นหนึ่ง ด้วยเทรนด์โลกเนี่ยอย่างที่ท่านวิทยากรบอกเนี่ยBCG มันเป็นตัวบังคับเกณฑ์ หลาย ๆ อย่างตัว bio ตัว circular ตัว green ถูกบังคับ Net Zero ถูกบังคับ ใน COP26 เนี่ยมีfactor หนึ่งเขาเรียกว่า modal shift เปลี่ยนจาก Engine Part ไปเป็น EV แล้วตัวนั้นเนี่ยอัตราการคูณของคาร์บอนเครดิต multiple โลกพวกนี้คือโลกการขับเคลื่อนของ fundamental base วันหน้าถ้าเราแต่งตัวเองเราพร้อม โลกสนใจเรา โลกกลับมามองเรา โลกมองว่าสิ่งเหล่านี้ประเทศไทยยังสร้างได้ และกลายเป็นโอกาสทางธุรกิจ ว่าตัวเราเองพร้อมหรือเปล่าที่จะเรียนรู้และก้าวไปรับสิ่งเหล่านั้นเป็นโอกาสของประเทศไทย
พอโลกมีความตื่นตัวเรื่องของสุขอนามัยมากขึ้น สาธารณสุขมากขึ้นนะครับ ความคาดหวังต่ออุตสาหกรรมนี้เยอะมากขึ้น เบื้องหน้าของเราครับ โมเดลทางด้านธุรกิจของเราและอุตสาหกรรมเวชภัณฑ์เป็นยังไงบ้างครับ
การมี Facility ต่างๆ การมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผลิตยามาเพื่อ ตอบรับกับเทรนด์ที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้เราสามารถคืนสมาชิกที่รักเหล่านี้กลับไปให้กับครอบครัว แล้วก็เพิ่มศักยภาพของเศรษฐกิจด้วย เพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงของคนที่ยังเป็นแรงงานของประเทศ เพราะฉะนั้นการประสานกับภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน เพื่อสามารถส่งข่าวสารให้กับผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีเนี่ยก็สามารถช่วยเขาเนี่ยดูแลตัวเองได้ดีขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็สามารถตื่นตัวในการเข้ามาวินิจฉัยโรคได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกันนะคะในภาพรวมเนี่ยประเทศก็จะไปได้ ถ้าผู้ป่วยแล้วก็สมาชิกทุกคนในบ้านเนี่ยมีสุขภาพที่ดี เรามีโครงการที่จะส่ง เขาเรียกว่านักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่นะคะไป train ที่สวิตเซอร์แลนด์ นะคะแล้วก็บางครั้งเราก็ส่งนักวิทยาศาสตร์ที่สวิสเนี่ยกลับมา train กับนักวิทยาศาสตร์ที่เมืองไทยด้วย เราต้องการให้วันหนึ่งเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ไทยเนี่ยได้ก้าวไปยืนอยู่ในระดับแถวหน้ากับนักวิทยาศาสตร์ของโลก แล้วก็มีความสามารถที่จะผลิตยาที่มีคุณภาพ มีนวัตกรรม มีอินโนเวชันในบ้านของเราเอง อีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าสำคัญมาก การมี partnership ที่ดี เพราะณวันนี้เราไม่สามารถอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้แล้วแหละ คือถึงแม้เราจะ invest มากเท่าไหร่เรื่อง R&D แต่อาจจะมี โรงพยาบาลศิริราชหรือโรงพยาบาลที่อื่นที่มีเทคโนโลยีที่ คิดค้นอะไรได้ดีกว่าเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราร่วมกันเพื่อนำสิ่งที่ดีที่สุด most หรือ best innovative solution ออกมาให้กับ consumer เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ปัจจุบันโลกนี้ก็บอกว่า พลาสติก <coughs> no more เราต้องการนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะมาทำให้โลกของเรานั้นดีขึ้นนะครับ เกมใหม่ๆของโลกเกี่ยวกับ packaging เป็นยังไงบ้างครับ
บริษัทเราเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวเรื่องของบรรจุภัณฑ์พลาสติกนะฮะก็ทำบรรจุภัณฑ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์อาหารนะครับเราเรียกตัวเองว่าเป็น longevity packaging นะฮะบรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถช่วยยืดอายุการจัดเก็บอาหารได้ถึง 2 ปีโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็น สิ่งสำคัญที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ย ในการก้าวข้าม challenge ทั้งหมด นอกเหนือจากการปรับตัววิธีการต่างๆ ที่ทุกท่านได้พูดไปแล้ว ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำนวัตกรรม innovation นี่สำคัญที่สุด ถ้า innovation เนี่ยบริษัทใดเนี่ยไม่มี innovation เนี่ยผมคิดว่าอยู่ไม่รอด ไม่ว่าจะเป็นวิธีการที่ดีแค่ไหนก็ตาม จากสินค้านวัตกรรมในวันนั้น ก็ทำให้เรามีความสำเร็จในวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมยังคิดว่านวัตกรรมเป็นสิ่งที่จะทำให้ตอบโจทย์สำหรับนักธุรกิจทุกท่าน ที่นั่งอยู่ในที่นี้ ถ้าเราไม่มีนวัตกรรมชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตก็คงไม่มี ถ้าเรามีนวัตกรรมเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นโควิด post โควิด สงครามจิปาถะทุกอย่าง การนำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยเป็นจุดหัวใจและจุดสำคัญและจุดเป็นจุดตายเลยในอุตสาหกรรมนี้นะเมื่อเรานำ packaging โดยเฉพาะที่เป็นพลาสติกเนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ยเราจะนำเขากลับมาใช้ใหม่อย่างไร เพื่อให้มันครบ loop ของการทำ circular economy ถ้าเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ ผลิตได้ใหม่ อันนี้ก็ เรียกว่าสมบูรณ์แบบไม่รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องของการทำ bio based product ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ carbon footprint ลด carbon footprint เราใช้เม็ดพลาสติกมาจากฟอสซิลแทนที่ใช้จากฟอสซิล 100%ในการที่ทำลายบรรยากาศโลก เราก็ใช้เม็ดพลาสติกส่วนหนึ่งที่มาจาก พืช ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังบ้านเราก็มีก็ทำมาจากมันสำปะหลังก็ลด carbon footprint อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำ sustainable อีกส่วนหนึ่งก็คือการทำเกี่ยวกับเรื่องของ biodegradable product ถ้าเราไม่สามารถที่จะทำ circular economy ได้ครบ loop packaging บางส่วนที่หลุดออกไปจาก circular economy เราก็สามารถที่จะดีไซน์ packaging ให้เป็น biodegradable product ได้
ที่ผ่านมาหลายคนจะเห็นแล้วว่าความท้าทายที่เดินเข้ามา 2-3 ปีนี้หน้าตาไม่เหมือนกันเลย ทีนี้มาดูอุตสาหกรรมดาวรุ่งกันบ้างครับต้องเรียนถามคุณวันดีครับพลังงานทางเลือก โลกนี้ใครๆก็มองว่าฟอสซิลมันเอาไปแล้ว เราต้องไปที่พลังงานทางเลือกนะครับ น่าจะดูดีแต่ต้องเรียนถามครับว่าเอาภาพรวมอุตสาหกรรมพลังงานทางเลือกก่อนครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรรวมถึงความท้าทายของเมกะเทรนด์พลังงานทางเลือกนั้นส่งผลอย่างไรต่ออุตสาหกรรมนี้เรียนเชิญเลยครับ
คือรัฐบาลประกาศรับซื้อไฟฟ้านะคะจากพลังงานสะอาดนะคะซึ่งตอนนั้นไม่มีใครสนใจเลยนะคะก็เลยมาพัฒนาโครงการนะคะก็คือจริงๆไปขอเนี่ยจริงๆจะขอเท่าไหร่ก็ได้1,000 เมกะวัตต์ก็ให้แต่ต้องบอกว่าการพัฒนาโครงการนั้นยากมากนะคะเพราะคนไม่เข้าใจนะคะนั้นในวันนี้เนี่ยคือสิ่งที่จาก 12 ปีเนี่ยคือจากประเทศไทยที่ไม่มีแผนการใช้พลังงานสะอาดหรือพลังงานหมุนเวียนเลยวันนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยล้ำมากในเอเชียแปซิฟิกในภูมิภาคแถบนี้ในโลกด้วยนะคะเพราะว่าเรามีแผนถึงที่จะใช้ถึงประมาณกว่า 10,000 เมกะวัตต์แต่แสงอาทิตย์เนี่ยมีเยอะมากนะคะคือแสงอาทิตย์เนี่ยมีทุกหนทุกแห่งแล้วก็ฟรียิ่งติดยิ่งได้ยิ่งช้ายิ่งแย่
ความท้าทายเบื้องหน้าจากมุมมองนะครับของคุณภวัตที่พวกเราจะต้องเตรียมกันในโลกที่มีความผันผวนตลอดเวลาคาดเดาอะไรไม่ได้เลยคืออะไรบ้างครับ
คือโลกนี้คาดเดายากครับในวันนี้นะครับสิ่งที่คาดเดาได้ง่ายที่สุดก็คือติด solar roof เพราะ 24 เมกะวัตต์ของผมเนี่ย1เมกะวัตต์เนี่ยผมประหยัดได้ 4 ล้านบาท 24 เมกะวัตต์ผมจะประหยัดได้เกือบ100 ล้านบาทต่อปี อันนี้โฆษณาให้ว่า ลงทุนไปนะครับในเรื่องนี้ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นเนี่ย ทำให้เราต้องคิดสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราก็ต้องให้ทุกคนรู้ตลอดชีวิตการทำงานต้อง challenge แล้วมัน change มัน change จริงๆโลกมันเปลี่ยนคุณจะไปคิดอย่างทำอย่างเดิมไม่ได้อีก เมื่อ change การ change ทุกครั้งก็เกิด chance โอกาส จาก chance ทีนี้องค์กรเราจะทำยังไง เนื่องจากองค์กรเราเนี่ยทำเกี่ยวกับวัสดุพลาสติกโพลิเมอร์ยางโลหะแต่ละ BU ของเราเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้คำว่า collaboration ทุกหน่วยงานเราต้อง collaborate ร่วมกันองค์กรที่ใหญ่ขึ้น เราก็เลยใช้ ภาษาอังกฤษ USE utilize เรา utilize ทรัพยากรทุกอย่างที่เรามีอยู่ให้เป็นประโยชน์เต็มที่ save ประหยัด efficiency พัฒนาบุคลากรเพราะว่าทรัพยากรบุคลากรต่อไปคือ สิ่งที่สำคัญที่สุดขององค์กร ก็จะเห็นว่า EPG ในช่วงโควิด 2 ปีมานี้เนี่ย ผลกำไรผลประกอบการ bottom line เรามากกว่า 3 ปีก่อนโควิดอันนี้ก็แสดงว่าไอ้นโยบายต่างๆที่เรามีการเตรียมพร้อม อยู่เสมอเนี่ย มันได้ส่งผลเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า The next challenge ก็จริงนะครับ ก็คือ be ready to take the next opportunity.